แมวเมากับคลิปสั้น Behind the Scene มาแล้วนะจ๊ะทุกคนก็อาจจะตาบวมนิดหน่อย ถ้าใครได้ดูคลิป Reaction Sweet Tooth Good Dentist EP 6 ก็จะรู้ว่าทำไมตาบวม <laughs> นั่นแหละทุกคน <laughs> และนี่นะคะก็คือคลิป Behind the Scene ของ Sweet Tooth Good Dentist นั่นเองนะจ๊ะทุกคนเป็น Behind the Scene EP 5 ซึ่งเป็น EP เปิดตัวพี่กัปตันนั่นเองนะจ๊ะทุกคนก็เป็นหนุ่มหล่อแบบว่าแว่นเนิร์ดของเรา เออ นั่นแหละก็คือแกเปิดตัวพระรองมาขนาดนี้ให้คนดูทำยังไง บ้าน่ะแต่เราก็ยังเชียร์พระเอกอยู่ อยากรู้ว่าเชียร์จริงไหมให้ไปดู <laughs> Reaction EP 6 จะบ้าตาย อ่ะนั่นแหละทุกคนก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะดู behind the scene ของ Sweet Tooth Good Dentist แบบครบๆทุกตอนนะจ๊ะ ก็สามารถรับชมได้ที่ YouTube ของ GMMTV Official เลยนะคะทุกคน นั่นแหละทุกคนไปดูกันเลยดีกว่านะจ๊ะว่า EP นี้มันจะเป็นยังไง ไป
ไหนพี่จิ๊บไม่แต่งหน้าให้ก่อน อย่างนี้ดูดีเลยอย่างนี้ดูดี
เฮ้ย มึงเอาใจขนาดเนี้ย ไม่ใช่เจ้านายกับลูกน้องแล้วใช่ ฮะ
<laughs> เก็บอาการแบบกัดฟัน
ก็ถ้าลูกน้องจะน่ารักขนาดเนี้ย เป็นนายจะอดใจไหวเหรอ
เออ เอาเลย
แต่ถ้าคุณชอบของแปลกชอบคนหลงตัวเอง คุยได้แล้วปวดหัวแต่อย่าหาเขาวุ่นวายมา มึงไม่ได้ใส่ขนมมา
บทน้องโอมยาวจริง
มึงใส่รีโมทแอร์มาให้กูเนี่ย
ใส่รีโมทแอร์อะโคตรแย่
ขอบใจนายมากนะเจ นี่เรานอนติดแพมาตั้ง3 วัน
คนอย่างมึงนี่นะ ไม่เปลี่ยนเลย
And action.
นี่ อร่อยกว่าจานแรกอีก
<laughs> เซลอ่ะ
อร่อยกว่าจานแรกจริงด้วย เรา พี่ทำได้แล้ว เราได้แล้ว เราได้แล้ว เราทำได้แล้ว ครับ
หัวทองน่ากินไหม
ไม่ จริงใครจะกินหมายถึงว่า น้ำปลาหวานกับ ขนมหวานไม่ได้ปะน้ำปลาหวานก็ต้องกินกับมะม่วงคนไทยอ่ะ
เอาก็ลองดู
มากินกับขนมหวานไปไม่ได้หรอกแต่อะในเรื่อง สำหรับคนที่ดูเรื่องนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำถ้ามีอีเวนต์หรืออะไรเราจะทำให้คุณชิมดู ต้องกินนะบังคับร้านอื่นอ่ะเขาลองสูตรใหม่กันเป็นปีๆนี่มันแค่วันแรกมันจะไป อร่อย เหมือนกินครัวซองกับซอส salted caramel แต่ว่า
แต่นัวกว่า
นัว กว่า
แถมยังมีกลิ่นเครื่องเทศสมุนไพรอ่อน
แถมยังมีกลิ่นเครื่องเทศสมุนไพรอ่อนๆที่ infuse เข้ามาอร่อยมาก
ตั้งแต่มีพี่กัปตันเข้ามาพี่เจโดนเมินจริง
นี่ก็เป็นครัวซองน้ำปลาหวานนะครับ เป็นครัวซองสูตรใหม่ล่าสุดของร้านกัปตันครับคาเฟ่นะครับผม
ห่วงอยู่คนเดียวเลย
เป็นครัวซองที่ตัวละครกัปตันคิดค้นขึ้นมาเองนะครับ นี่ก็เป็นเมนูแรกแล้วก็น่าจะเป็นเมนูเดียวที่เขาคิดค้นขึ้นมาครับลองไปหาทำได้นะครับผมก็ว่า
เออ
ก็โอเคนะ ก็รสชาติก็อร่อยดี
เอ้ย
พี่มาร์คทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ <laughs> เราก็เล่นทางลาดลงด้วยนะตอนเนี้ย
เอ้ย
ทาง อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวัง
เฮ้ย
อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
การละคร
ย อ้าโหย
3 โล 10 3 โล 10
อุ้ย
เรียกประกันเลย เรียกประกัน
ประกันชั้นอะไรเนี่ยรถคันนี้แย่แล้ว
โอมเรียกประกันรถชน
รถชนแล้ว
เรียกประกัน
จะบ้า มันดึกแล้วอะเนาะ ต้อง energy นิดนึง อย่าอมอย่าอม
แต่พี่เบส จะวิ่งไปถ่ายเนี่ย
บิงซูมะม่วงที่หนึ่งครับ
เหลือที่เดียว เอาไปแบ่งกันกินแล้วกันนะ
อย่างอื่นเขาก็อร่อยนะครับ
อร่อยจริงมึงก็สั่งกินเองดิ
ห้าว พูดจาดีๆไม่รู้เรื่อง แบบนี้ต้องมีเรื่องกันหน่อยครับ
โอ้โหมาสิครับ
น้องผู้หญิงโต๊ะข้างหลังไม่สนใจเลยเหรอเขาตีกันอยู่เนี่ย เป็นนี่นี่ตกใจนะแบบเพื่อนจะตีกันในร้านเลยเหรอ
กินก่อนไหม เดี๋ยวละลาย ผมว่าก็ดีเหมือนกันนะ งั้น1 2 3แล้วปล่อย1 2 3
เอ๊ะ
คุณเหมือนเป็นยาวิเศษก็คุณคือคนพิเศษ
ไม่ใช่ยาเป็นไม่ใช่ยานะ
แต่เป็นยาใจไม่เป็นใครที่ชนแต่ว่าคุณเป็นคนที่ใช่ alright เจ็บมาแค่ไหนเจอคุณก็หาย
เย้ จบไปแล้วกับ Behind the Scene ของ Sweet Tooth Good Dentist ใน EP ที่ 5 นะคะทุกคนก็น่ารักดี แกจะทะเลาะกันทำไมบิงซูก็กินถ้วยเดียวกัน <laughs> ข้าวหม้อเดียวกันไหมบิงซูเดียวถ้วยเดียวกันใช่ <laughs> อะไรอ่ะ โอ้ตายละ รักกันดีตีกันตายทุกยุคทุกสมัยจริงพี่กัปตันกับพี่เจเนี่ย โอ้ยนั่นแหละทุกคนและนี่ก็คือ Behind the Scene ของ Sweet Tooth Good Dentist EP 5 นะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะก็ น่ารักดีแต่เราแบบว่าอยากดู Behind the Scene EP 6 ละเพราะว่าลูกสาวเราออก EP 6 โอ้โหก็ว่าดู Behind the Scene กี่ EP ดู Live House กี่รอบก็ไม่เจอน้องมิมน้องมิมมา EP 6คุณนะ กว่าจะมา <laughs> ฉันลืมไปแล้วว่าแบบว่าเอ้ยลูกสาวฉันเล่นเรื่องนี้จริงปะวะ จะบ้าตายโอ้โหแล้วออกมาทีก็คือออกมาแบบโอ้โห ลืมพูดเมื่อกี้แบบไม่มีสติเลยมัวแต่แบบเสียใจแทนพี่เจอยู่ เออลืมพูดแล้วแบบเฮ้ยการที่น้องมิมออกมาเนี่ยโอ้โหกัก เห็นน้องมิมปุ๊บโอ้โหรู้เลยรู้ตอนจบของกักเลยว่าจะออกมาเป็นยังไงอะแล้วแบบว่า sad ว่ะ EP 6แม่ง sad จริง sad แบบ <laughs> แล้วกักจะทำยังไงต่อล่ะเนี่ยเขาพาแฟนมาด้วยขนาดนี้ นั่นแหละทุกคนก็ไว้เจอกันได้ใหม่ใน EP หน้านะคะทั้งตัว reaction แล้วก็ทั้ง behind the scene เลยก็ไว้เจอกันได้ใหม่ในวันอังคารหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายทุกคน